สัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้ายก่อนจะก้าวเข้าสู่เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณเคยหยุดถามตัวเองบ้างไหมว่าทำไมช่วงนี้คุณถึงรู้สึกหายใจไม่เต็มปอด ทำไมเงินในกระเป๋าถึงเหมือนระเหยหายเร็วกว่าน้ำในแดดร้อน และทำไมความมั่นคงที่เคยยึดถือไว้แน่นหนาถึงเริ่มสั่นคลอนอย่างไม่มีเหตุผล ราวกับคุณกำลังยืนอยู่ตรงปากเหวมองลงไปข้างล่างแล้ว ไม่แน่ใจว่าพื้นดินใต้เท้ายังแข็งแรงพอหรือไม่ผมอยากบอกความจริงข้อหนึ่งกับคุณอย่างตรงไปตรงมา นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัวของคุณคนเดียว แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้ายก่อนที่โลกใบเดิมที่เราคุ้นเคยจะถูกกระชาก เปลี่ยนแปลงและสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในเดือนเมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประตูแห่งโอกาสที่เคยเปิดกว้างกำลังจะค่อยๆปิดลงขณะเดียวกันพายุลูกใหญ่แห่งยุคสมัยกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ใครก็ตามที่ยังแบกภาระหนักอึ้งไว้บนบ่ายังยึดติดกับสิ่งเดิมๆ โดยไม่ยอมปรับตัวมีความเสี่ยงสูง ที่จะถูกคลื่นยักย้ายกลืนหายไปโดยไม่ทันตั้งตัว ถ้าคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในผู้ถูกคัดออกจากเกมชีวิตรอบใหม่นี้ผมขอเชิญชวนให้คุณฟังเรื่องราวทั้งหมด จนจบเพราะสิ่งที่กำลังจะถ่ายทอดต่อจากนี้ คือพิมพ์เขียวแห่งความอยู่รอดฉบับสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้และเดินไปพร้อมกันมันไม่ใช่สูตรลัดไม่ใช่คำปลอบใจ แต่คือความจริงที่จำเป็นต่อการมีชีวิตรอดในโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างไม่ปราณี ผมอยากชวนคุณย้อนเวลากลับไปมองสายน้ำที่ไหลผ่านหน้าบ้านของคุณสักครั้ง คุณจะเห็นว่ามันไม่เคยไหลย้อนกลับมีแต่จะไหลแรงขึ้นเร็วขึ้นและเชี่ยวกรากขึ้นทุกวินาทีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง ในสายตาของผู้เฝ้ามองทิศทางโลกและผู้ศึกษาการเคลื่อนตัวของดวงดาวต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนปีใหม่ แต่มันคือจุดตัดทางประวัติศาสตร์ที่คมกริบที่สุดในรอบหลายสิบปีลองจินตนาการถึงเชือกเส้นใหญ่ที่ถูกดึงจนตึงเปรี้ยมานานหลายปีผ่านโรคระบาด เศรษฐกิจฝืดเคืองและสงครามเย็นที่มองไม่เห็นเชือกเส้นนั้นกำลังจะขาดผึงลงในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเมื่อมันขาด แรงดีดกลับจะรุนแรงจนคนที่ยืนไม่มั่นคงอาจกระเด็นหลุดจากวงโคจรของชีวิตเดิมไปอย่างง่ายดายทั้งในทางโหราศาสตร์และความเชื่อโบราณ ปีที่กำลังจะมาถึงนี้ถูกเรียกว่าปีม้าไฟ ม้าเป็นสัตว์ที่รวดเร็วดุร้ายและไม่รอใครธาตุไฟหมายถึงความผันผวนความรุนแรง และความเปลี่ยนแปลงที่คาดเดาไม่ได้ใครที่เชื่องช้าใครที่อุ้ยอ้ายหรือใครที่แบกสัมภาระชีวิตรุงรังเกินไป จะกลายเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟแห่งยุคสมัยนี้เผาผลาญจนไม่เหลือซากสัญญาณทางเศรษฐกิจทั่วโลกก็สอดคล้องกันอย่างน่าขนลุก นักวิเคราะห์เห็นตรงกันว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ภาวะเผาจริงเปลวไฟจะลามไปถึงทุกคนไม่เว้นแม้แต่ผู้ที่เคยมั่งคั่งหากยังวางใจในทรัพย์สินและระบบแบบเดิมๆคำถามคือทำไมต้องเป็นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำตอบซ่อนอยู่ในการเคลื่อนตัวของดาวใหญ่โดยเฉพาะมฤตยูและเสาร์ เมื่อดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงและดาวแห่งบทลงโทษโคจรมาทำมุมหักล้างกันมันคือสัญญาณของการล่มสลายของสิ่งเก่าเพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ กติกาเดิมวิธีทำมาหากินแบบเดิมความเชื่อมั่นในระบบการเงินแบบเก่ากำลังจะถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงราวกับฟ้าดินกำลังกดปุ่มรีเซ็ตโลกใครที่ปรับตัวทันจะรอด ใครที่ยึดติดจะร่วงหล่นลองมองไปรอบตัวคุณตอนนี้ตึกสูงที่เคยคึกคักเริ่มเงียบเหงาป้ายขายตึกแถวเรียงรายเป็นทิวแถวนี่คือชีพจรของยุคเก่าที่กำลังแผ่วลง แต่คนส่วนใหญ่กลับเลือกปิดตาข้างหนึ่งแล้วปลอบใจตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นหรือเดี๋ยวใครสักคนจะมาช่วย ความคิดแบบนี้แหละครับคือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด เพราะในขณะที่คุณกำลังรอพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นที่เส้นขอบฟ้าและเมื่อมันมาถึงมันจะไม่ปราณีใครทั้งสิ้น เรื่องราวในซีรีส์นี้ไม่ได้มีไว้ขู่ให้คุณกลัวจนเป็นอัมพาตแต่มีไว้ปลุกให้คุณตื่นเพราะความกลัวที่มาพร้อมปัญญาคือความกล้าหาญที่แท้จริง การเตรียมตัวไม่ใช่การกักตุนอาหารจนล้นบ้านแต่คือการลดน้ำหนักชีวิตของคุณลงอย่างเร่งด่วนลองนึกภาพว่าคุณกำลังแบกเป้ใบใหญ่หนีน้ำป่า ในเป้นั้นเต็มไปด้วยก้อนหินแห่งความยึดติดหนี้สินและหน้าตาทางสังคมน้ำกำลังไล่หลังมาทางรอดมีทางเดียวคือคุณต้องเปิดกระเป๋า แล้วโยนสิ่งที่ถ่วงชีวิตออกไปให้เร็วพอ คำถามสำคัญคือคุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและเลือกทิ้งบางอย่าง ก่อนที่เสียงระฆังหมดเวลาจะดังขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าถ้าใจคุณพร้อมเราจะค่อยๆแกะรอยไปทีละอย่าง เริ่มจากสิ่งที่หนักอึ้งและอันตรายที่สุดในตอนต่อไปตอนที่สองคือการขายทิ้ง ขยะสินทรัพย์และกับดักความมั่งคั่งจอมปลอมในยุคที่ผ่านมา สังคมหล่อหลอมให้เราเชื่อว่าการมีคือความมั่นคงเราถูกสอนให้สะสมทุกอย่างโดยไม่เคยตั้งคำถามแต่ในโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กฎเหล็กข้อนี้กำลังจะถูกฉีกทิ้งต่อหน้าต่อตา ขยะสินทรัพย์คือทรัพย์สินที่ดูเหมือนมีค่าแต่ไม่สร้างรายได้แถมยังดูดเงินออกจากกระเป๋าคุณทุกเดือนและในยามวิกฤต มันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันเวลาบ้านหลังที่สองคอนโดหรูที่ไม่มีคนเช่าที่ดินรกร้างรถส่วนเกินของสะสมฟุ่มเฟือย สิ่งเหล่านี้ในวันที่โลกสงบคือความภูมิใจแต่ในวันที่ข้าวยากหมากแพง มันคือภาระที่ถ่วงคุณจมน้ำการยอมขายออกแม้ต้องขาดทุน คือการตัดเนื้อร้ายเพื่อรักษาชีวิตเพราะเมื่อฟองสบู่แตกคนที่มีเงินสดเท่านั้น ที่จะเป็นผู้กำหนดเกม และผู้ที่ยังยึดติดกับสมบัติเดิม อาจไม่มีแม้แต่โอกาสให้เลือกหากถึงวันที่คุณจนติดดินหรือแย่กว่านั้นคือไม่มีใครสนใจจะซื้อทรัพย์สินของคุณเลย คุณจะเข้าใจทันทีว่าทรัพย์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสภาพคล่องได้คือภาระไม่ใช่ความมั่นคงการแปลงสินทรัพย์ที่ตายแล้วให้กลายเป็นเงินสด หรือสินทรัพย์ที่ซื้อขายง่ายเช่นทองคำแท่งที่มีตลาดรองรับคือกลยุทธ์ของนักรบที่ฉลาดในยามศึกเพราะในวันที่พายุมาความเร็วในการขยับตัว สำคัญกว่าความสวยงามของสิ่งที่คุณถือครองการลดภาระทางวัตถุหรือที่หลายคนเรียกว่าแนวคิดมินิมอลไม่ใช่แค่เทรนด์แต่งบ้านให้ดูโล่งสบาย แต่มันคือปรัชญาแห่งความอยู่รอดยิ่งคุณมีของน้อยลงภาระการดูแลก็ยิ่งน้อยความกังวลว่ามันจะหายจะพังหรือจะกลายเป็นหนี้ก็ตามไปด้วยก็ลดลง พื้นที่ในบ้านโล่งขึ้นและที่สำคัญที่สุดคือพื้นที่ในใจของคุณจะเบาขึ้นอย่างน่าประหลาดความเบานี่เองที่จะทำให้คุณเคลื่อนไหวได้คล่องหลบหลีกภัยได้ทัน และกระโจนคว้าโอกาสใหม่ได้โดยไม่ลังเลจงจำไว้ให้ขึ้นใจธรรมชาติไม่เคยสนใจว่าคุณสะสมอะไรมาแต่ธรรมชาติสนใจเพียงว่าคุณปรับตัวได้เก่งแค่ไหน นกที่บินได้สูงและไกลที่สุดไม่ใช่นกที่ขนสวยที่สุดแต่เป็นนกที่ปีกแข็งแรงและตัวเบาที่สุดเริ่มทำบัญชีทรัพย์สินของคุณตั้งแต่วันนี้ แยกให้ออกว่าอะไรคือทรัพย์ที่เลี้ยงคุณและอะไรคือภาระที่คุณต้องเลี้ยงมัน จากนั้นตัดสินใจจัดการกับสิ่งที่ดูดพลังชีวิตของคุณทิ้งเสีย ก่อนที่มันจะย้อนกลับมาเชือดคุณในวันที่คุณอ่อนแรงที่สุดเมื่อคุณจัดการกับสิ่งของภายนอกได้แล้วขั้นต่อไปคือการจัดการกับสิ่งที่ก่อกินใจคุณลึกยิ่งกว่า นั่นคือหน้าตาทางสังคมหรือหัวโขนที่เราสวมใส่มาทั้งชีวิตภาระชนิดนี้หนักอึ้งและมีราคาสูงลิ่วเพราะมันทำให้เราต้องจ่ายด้วยเงินเวลาและความสุข เพียงเพื่อแลกกับความรู้สึกว่าเราได้รับการยอมรับในยุคที่โซเชียลมีเดียครองเมืองเราถูกโปรแกรมให้อยู่หัวยอดหลายคำชมและการยอมรับจากคนแปลกหน้า จนบางครั้งเราทำร้ายตัวเองและครอบครัวโดยไม่รู้ตัวหน้าตากลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่อันตรายที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การกู้หนี้มาจัดงานแต่งใหญ่โตเพื่อไม่ให้น้อยหน้าใครการรูดบัตรเครดิตซื้อของแพงเพื่อถ่ายรูปหรือการเลี้ยงฉลองทั้งที่เงินในบัญชีแทบไม่เหลือ ล้วนคือการเอาเงินในอนาคตมาเผาเล่นเพื่อสร้างควันแห่งความภูมิใจเพียงชั่วคราวเมื่อสายลมพัดผ่านควันก็จางหายเหลือไว้เพียงกองเถ้าถ่านแห่งหนี้สิน ความจริงที่โหดร้ายคือในยามวิกฤตไม่มีใครสนใจว่าคุณขับรถอะไรหรือถือกระเป๋ารุ่น limited หรือไม่คนสนใจแค่ว่าคุณรอดไหมและคุณเชื่อถือได้หรือเปล่า การรักษาภาพลักษณ์จอมปลอมจะกลายเป็นเรื่องน่าขันในสายตาคนยุคใหม่เพราะโลกกำลังหมุนกลับไปหาความจริงใจและความตรงไปตรงมาการขายทิ้งหน้าตาทางสังคม คือการกล้าที่จะเป็นคนธรรมดากล้าที่จะบอกเพื่อนว่ามือนี้งบไม่พอกล้าที่จะขับรถเก่าแต่สภาพดีโดยไม่อายใครกล้าที่จะใส่เสื้อผ้าซ้ำแต่สะอาด และกล้าที่จะปฏิเสธงานสังคมไร้สาระเพื่อเอาเวลาไปสร้างทักษะหรือดูแลคนที่คุณรักเชื่อไหมว่าทันทีที่คุณวางหัวโขนลงคุณจะได้สัมผัสอิสรภาพที่หอมหวาน คุณไม่ต้องเหนื่อยกับการแสดงไม่ต้องกังวลเสียงนินทาเพราะคุณรู้ดีว่าคุณเป็นใครพลังงานชีวิตที่เคยหมดไปกับการสร้างภาพ จะไหลกลับมาเป็นพลังในการสร้างตัวตนที่แท้จริงความน่าเชื่อถือจะมีค่ามากกว่าความหรูหราคนจะมองหาคนที่พึ่งพาได้พูดจริงทำจริงและติดดิน การใช้ชีวิตตามฐานะไม่ผูกความสุขไว้กับปากคนอื่น จะทำให้คุณมีกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งไม่มีใครทำร้ายคุณได้ง่ายๆเพราะคุณไม่ได้เอาชีวิตไปฝากไว้กับสายตาของใครการลดการเปรียบเทียบตัวเองกับโลกออนไลน์หรือการพักพิษดิจิทัลจะช่วยเยียวยาหัวใจคุณอย่างมหาศาล เลิกดูว่าคนอื่นมีมากแค่ไหนแล้ว หันกลับมาดูว่า เรามีอะไรและจะใช้มันให้รอดอย่างไรจำไว้ว่าคนที่รักคุณจริงเขาไม่ได้รักเปลือกนอกของคุณ แต่รักความเป็นมนุษย์ข้างในส่วนคนที่ตัดสินคุณจากเสื้อผ้าหน้าผมหรือยี่ห้อของที่คุณใช้ก็ไม่ใช่คนที่คุณต้องแคร์ ปล่อยให้พวกเขาแบกหน้าตาอันหนักอึ้งฝ่าพายุไป ส่วนเราขอเดินตัวเบาๆพร้อมรอยยิ้มที่ออกมาจากใจจริงลึกลงไปกว่านั้น ยังมีศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนอยู่แนบเนียนที่สุดนั่นคือ อัตตา ความรู้สึกว่าฉันรู้แล้ว ฉันเก่งแล้ว หรือฉันถูกเสมอ มันคือก้อนหินที่มองไม่เห็นแต่น้ำหนักมหาศาล และเป็นตัวขัดขวางความอยู่รอดอันดับหนึ่งในยุคที่โลกกำลังถูกพลิกโฉม ด้วยเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ ประสบการณ์ในอดีตเคยมีค่าแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันอาจกลายเป็นยาพิษความรู้ที่เคยทำเงินเมื่อ ห้า ปีก่อนวันนี้อาจล้าสมัยหากคุณยังยึดติดกับความสำเร็จเก่า คุณจะไม่มีมือเหลือไปคว้าโอกาสใหม่โลกยุคใหม่ ไม่ต้องการคนที่รู้มาก แต่ต้องการคนที่เรียนรู้ใหม่ ได้เร็วการขายทิ้งอัตตาคือการยอมรับอย่างสง่างามว่า ฉันยังไม่รู้และฉันพร้อมจะเรียน ทำตัวเป็นแก้วที่ว่างพร้อมรับน้ำใหม่ จากทุกที่ไม่ว่าจะมาจากเด็กจบใหม่ หรือจากระบบที่คุณไม่คุ้นเคย อัตตายังมาในรูปของบาดแผลในอดีตการแบกความแค้นความน้อยใจเหมือนการดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตาย ในยามวิกฤต เราต้องการพลังสมองและพลังใจทั้งหมด การจมอยู่กับอดีตคือการสิ้นเปลืองชีวิต การให้อภัย และการปล่อยวางไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อปลดโซ่ตรวนที่ล่ามคุณไว้ให้คุณวิ่งไปข้างหน้าได้เต็มกำลัง ฝึกมองโลกอย่างเป็นกลางพร้อมเปลี่ยนความคิดเมื่อเจอข้อมูลใหม่ นี่คือคุณสมบัติของมนุษย์ที่อยู่รอดได้ทุกยุคทักษะสำคัญที่สุด ไม่ใช่ความฉลาดทางวิชาการ แต่คือความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และความคิดคนที่ล้มแล้วลุกเร็วยอมรับผิด และมองวิกฤต เป็นห้องเรียนคือผู้ชนะที่แท้จริง ลองถามตัวเองดูว่าครั้งสุดท้ายที่คุณพูดคำว่า ขอโทษ หรือช่วยสอนฉันหน่อย คือเมื่อไหร่หากจำไม่ได้แสดงว่าอัตตาของคุณกำลังพองตัวจนกลายเป็นกำแพง ทุบกำแพงนั้นทิ้งแล้วคุณจะเห็นว่าโลกใบนี้ยังมีหนทางอีกมากขอแค่คุณกล้าพูดว่า ฉันพร้อมจะเปลี่ยน และสุดท้าย สิ่งที่ขายทิ้งยากที่สุดคือพื้นที่ปลอดภัยจอมปลอม หรือ comfort zone ความคุ้นชินที่ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันกำลังจะกลายเป็นกับดักมรณะงานเดิม วิธีเดิมความคิดเดิมกำลังถูกแทนที่หากคุณยังนั่งกอดเก้าอี้ตัวเดิมคุณอาจกำลังรอให้ตึกถล่มลงมาทับตัวเองโดยไม่รู้ตัว การก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปลำบากตรากตรำเหมือนหลงป่าแต่หมายถึงการพาตัวเองไปเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน จงกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำกล้าที่จะเรียนรู้ทักษะที่ดูยากกล้าที่จะรับงานที่อยู่นอกเหนือความรับผิดชอบเดิมเพราะทุกครั้งที่คุณยอมก้าวออกจากกรอบเดิม คุณกำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้ชีวิตในอนาคตอันไกล ความจริงที่ต้องยอมรับคือคำว่าอาชีพที่มั่นคงไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปสิ่งที่มีอยู่จริงคือ คนที่มีทักษะมั่นคงเท่านั้นที่จะรอดคนที่ทำได้หลายอย่างคนที่แก้ปัญหาเก่งและคนที่พร้อมจะข้ามสายงานคือคนเนื้อหอมที่โลกยุคใหม่ต้องการ ลองนึกภาพนักกล้ามที่ต้องยอมฉีกกล้ามเนื้อเดิมเพื่อสร้างกล้ามเนื้อใหม่ที่แข็งแรงกว่าชีวิตก็ไม่ต่างกันเราจำเป็นต้องยอมเจ็บจากการฝืนความขี้เกียจ ยอมเหนื่อยจากการเรียนรู้และยอมอึดอัดจากการทำสิ่งใหม่เพื่อแลกกับความแข็งแกร่ง ที่จะทำให้เรายืนอยู่ได้ท่ามกลางพายุ การเตรียมตัวที่ดีที่สุดไม่ใช่การนอนฝันหวานแต่คือการซ้อมหนีไฟในวันที่ไฟยังไม่ไม่ลองถามตัวเองดูว่าถ้าพรุ่งนี้คุณตกงานคุณจะหาเงินจากทางไหน ถ้าธุรกิจพังลงกระทันหันคุณมีทักษะอะไรติดตัวที่จะเริ่มต้นใหม่ คำถามเหล่านี้ อาจทำให้คุณเครียดแต่เป็นความเครียดที่มีคุณค่า เพราะมันจะบีบให้คุณลุกขึ้นมารับอาวุธชีวิตให้คมกริบอย่ารอให้สถานการณ์บังคับแล้วค่อยเปลี่ยนเพราะตอนนั้นคุณจะไม่มีทางเลือก แต่จงเปลี่ยนในวันที่คุณยังมีแรงมีเวลาและมีสติการก้าวออกจากพื้นที่คุ้นเคยในวันนี้คือก้าวแรกของผู้รอดชีวิตที่แท้จริงจงขายความเฉยชาทิ้งไป แล้วซื้อความกระตือรือร้นเข้ามาแทนที่แล้วคุณจะค้นพบว่าศักยภาพในตัวคุณนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยคิดไว้มาก ตอนนี้เราได้จัดการขายทิ้งทั้งสี่อย่างแล้ว ทั้งขยะสินทรัพย์หน้าตาทางสังคมอัตตาและความสบายจอมปลอมพื้นที่ในชีวิตของคุณเริ่มโล่งเบาและหายใจได้คล่องขึ้นแต่พื้นที่ว่างนี้ปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้ เพราะถ้าไม่รีบเติมของดีเข้าไปมันจะถูกของเก่าหรือความกลัวกลับมายึดครองอีกครั้งเมื่อคุณขายภาระออกไปหมดแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือความว่างเปล่าที่ชวนให้ใจหวิวเหมือนยืนอยู่กลางทุ่งโล่งไร้กำแพงพิงไร้หลังคาคุ้มหัวความรู้สึกนี้ไม่ผิด แต่มันคือสัญญาณแรกของการตื่นรู้เป็นอาการของคนที่เพิ่งถอดโซ่ตรวนออกแล้วยังไม่ชินกับอิสรภาพของตัวเองช่วงเวลานี้สำคัญที่สุด เพราะเมื่อถ้วยชีวิตว่างเปล่าแล้วคำถามคือเราจะรินอะไรลงไปแทน เพื่อให้เดินหน้าต่อได้อย่างมั่นคงท่ามกลางพายุใหญ่สิ่งแรกที่คุณต้องเติมไม่ใช่ทองคำไม่ใช่เงินดิจิทัลและไม่ใช่ที่ดินแต่คือสิ่งที่มีค่ากว่าทรัพย์ใดๆในโลกนั่นคือสมาธิ หรือความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ฟังดูเหมือนคำสอนเก่าๆแต่ในยุคที่ข่าวลวงปลิวว่อนข้อมูลเท็จถูกป้อนเข้าสมองทุกวินาทีและค่านิยมบิดเบี้ยวจนแยกไม่ออกว่าดำหรือขาว ความเห็นที่ถูกต้องคือเข็มทิศเล่มเดียวที่จะพาคุณรอดลองนึกภาพว่าคุณขับรถอยู่ท่ามกลางหมอกหนามองไม่เห็นทางข้างหน้าระบบนำทางก็รวน รถรอบข้างชนกันระเนระนาดเพราะต่างคนต่างเชื่อภาพลวงตาที่เห็นแต่ถ้าคุณมีแว่นตาพิเศษ ที่ทำให้หมอกจางลงมองเห็นถนนเหวและทางโค้งอันตรายชัดเจน แว่นตานั้นคือสมาธิมันไม่ได้ทำให้ถนนเรียบขึ้นแต่มันทำให้คุณเห็นโลกตามที่มันเป็นจริงไม่ใช่ตามที่คุณอยากให้เป็นหรือถูกหลอกให้เชื่อ เมื่อคุณมีความเห็นที่ถูกต้องคุณจะเลิกตื่นตูมกับข่าวร้ายเลิกวิ่งไล่ตามความสุขฉาบฉวยที่แลกด้วยหนี้สินคุณจะเข้าใจเหตุและผลอย่างลึกซึ้ง รู้ว่าทุกสิ่งมีที่มาไม่มีความบังเอิญความเข้าใจนี้จะกลายเป็นเกราะจิตใจชั้นยอดในวันที่คนอื่นแตกตื่นคุณจะยืนอยู่กับความสงบ และวางแผนรับมือได้อย่างสุขุมแต่แผนที่อย่างเดียวไม่พอ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือสติซึ่งในยุควิกฤตสติคือเรดาร์ตรวจจับภัยที่แม่นยำกว่าทุกเทคโนโลยี ปัญหาคือคนส่วนใหญ่มักปิดระบบนี้แล้ว ปล่อยให้ชีวิตขับเคลื่อนด้วยความเคยชิน ลองนึกภาพเหตุฉุกเฉินเมื่อเกิดไฟไหม้คนส่วนใหญ่จะตื่นตระหนกกรีดร้อง วิ่งมั่วหรือยืนนิ่ง เพราะสมองช็อกคนเหล่านั้น ไม่ได้ตาย เพราะไฟแต่ตาย เพราะขาดสติขณะที่คนส่วนน้อยที่ตั้งสติได้จะประเมินสถานการณ์หาทางหนี และพาตัวเองรอดภารกิจของคุณคือฝึกสติให้แกร่งไม่ใช่แค่การนั่งหลับตาแต่คือสติของนักรบที่ตื่น รู้ในทุกอิริยาบถเพราะร่างกายไม่เคยโกหกหัวใจที่เต้นแรง ลมหายใจที่ถี่กล้ามเนื้อที่เกร็งคือสัญญาณเตือนก่อนอารมณ์ระเบิดถ้าคุณรู้ทัน คุณจะหยุดความผิดพลาดได้ก่อนเสี้ยววินาทีที่อาจเปลี่ยนชีวิต สติจึงเหมือนบังเหียนที่คอยควบคุมม้าพยศยิ่งโลกหมุนเร็วเท่าไหร่สติของคุณต้องยิ่งไวเท่านั้นเหมือนนักโต้คลื่นที่ไม่ต้านคลื่น แต่เรียนรู้จะทรงตัวอยู่บนมันให้ได้การเรียนรู้ที่จะทรงตัวและลื่นไหลไปกับกระแสของชีวิตคือศิลปะสำคัญของการมีชีวิตอยู่จริงการฝึกสติไม่ใช่การฝืนโลก ไม่ใช่การแข่งขืนต่อพายุแต่คือการสร้างจุดศูนย์ถ่วงภายในที่มั่นคงแม้โลกภายนอกจะสั่นสะเทือนรุนแรงเพียงใดใจของคุณก็ยังไม่โอนเอ็นไม่เสียศูนย์ และความนิ่งนี้เองจะกลายเป็นที่พึ่งพิงให้กับคนรอบข้างโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดเมื่อหัวหน้าครอบครัวนิ่งลูกและคู่ชีวิตจะอุ่นใจเมื่อผู้นำนิ่ง ผู้ตามก็จะยังมีความหวังแม้ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนกำลังพังทลายลงตรงหน้าเมื่อเรามีทั้งแผนที่ชีวิต และเรดาร์ภายในแล้วอย่าลืมความจริงข้อหนึ่งว่า มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่โดดเดี่ยวได้เราเป็นสัตว์สังคมและในยามคับขันคนที่ยืนอยู่ข้างกายเรามีผลต่อความเป็นและความตายของเรา ไม่ต่างจากสติปัญญาที่เรามีอยู่ในตัวเองหลังจากที่คุณถอดหน้ากากสังคมจอมปลอมออกไปหลายคนอาจรู้สึกหวั่นใจกลัวว่าจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่ความจริงคือ คุณกำลังก้าวเข้าสู่การสร้างความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ที่แข็งแรงลึกซึ้งและจริงแท้ยิ่งกว่าเดิมความสัมพันธ์เช่นนี้เรียกว่ากัลยาณมิตร พระพุทธองค์เคยตรัสไว้อย่างลึกซึ้งว่าความเป็นกัลยาณมิตรไม่ใช่เพียงครึ่งหนึ่งของการดำเนินชีวิตอันประเสริฐแต่คือทั้งหมดของชีวิตเลยทีเดียว ประโยคนี้กำลังบอกเราว่าต่อให้คุณเก่งเพียงใดมีสติดีเพียงใดแต่หากคุณรายล้อมไปด้วยคนที่คิดสั้นเห็นแก่ตัวหรือมีทัศนคติเป็นพิษ สุดท้ายพลังชีวิตของคุณก็จะถูกดูดจนแห้งเหือดก่อนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณต้องเร่งสร้างเผ่าพันธุ์แห่งผู้รอดชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเป็นร้อยเป็นพันในโลกออนไลน์แต่คุณต้องมีเพียงไม่กี่คนที่พร้อมยื่นมือดึงคุณขึ้นเมื่อคุณล้มกล้าเตือนคุณเมื่อคุณหลงทาง และพร้อมแบ่งปันอาหารในวันที่ขาดแคลนกัลยาณมิตรไม่ใช่เพื่อนกินหรือเพื่อนเที่ยวแต่คือเพื่อนที่มีศรัทธาใกล้เคียงกันมีศีลธรรมคล้ายกันมีน้ำใจ และมีปัญญาที่สามารถพูดคุยกันรู้เรื่องเหตุผลที่ต้องเร่งสร้างเครือข่ายเช่นนี้เพราะในอนาคตอันใกล้ระบบเศรษฐกิจอาจสะดุดเงินตราอาจด้อยค่า และสิ่งที่มีค่าที่สุดจะไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีแต่คือความไว้วางใจเราอาจต้องย้อนกลับไปสู่ระบบการแลกเปลี่ยนความช่วยเหลือคุณปลูกผักผมซ่อมไฟ เพื่อนอีกคนเป็นหมออีกคนรู้เรื่องสมุนไพรการรวมกลุ่มของคนดีที่มีทักษะหลากหลายจะกลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งกว่าหลุมหลบภัยใดๆนอกจากการสร้างมิตรแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือการบริหารจัดการกรรมกรรมไม่ใช่เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ แต่คือวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณที่ตรงไปตรงมา ชีวิตของคุณเปรียบเหมือนแก้วน้ำใบหนึ่งกรรมเก่าที่เคยทำผิดเปรียบเหมือนก้อนเกลือก้อนใหญ่ที่ถูกหย่อนลงไปเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเอาก้อนเกลือออกมาได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเติมน้ำจืดแห่งความดีลงไปอย่างไม่หยุดยั้งเติมจนแก้วกลายเป็นโอ่งจากโอ่งกลายเป็นบ่อและจากบ่อกลายเป็นแม่น้ำแม้เกลือจะยังอยู่ แต่ความเค็มจะเจือจางจนแทบไม่รู้สึกนี่คือหลักการละลายกรรมที่แท้จริงในเวลาที่เหลืออยู่นี้คุณต้องเติมน้ำจืดแห่งความดีลงไปให้หนักมือที่สุด เริ่มจากการให้อภัยให้อภัยคนอื่นและให้อภัยตัวเองการปลดปล่อยความโกรธคือการตัดวงจรกรรมชั่วต่อมาคือการรักษาศีลซึ่งไม่ใช่ข้อห้ามที่อึดอัด แต่คือกรอบป้องกันภัยชั้นยอดยิ่งโลกภายนอกไร้กฎเกณฑ์มากเท่าไรกฎแห่งศีลในใจเรายิ่งต้องเข้มแข็งมากเท่านั้น เพราะมันคือหลักประกันว่าเราจะไม่ตกต่ำไปตามกระแสโลกเมื่อจิตใจสะอาด และมีกรอบป้องกันทางวิญญาณแล้ว ก็ถึงเวลาหันมาดูแลพาหนะ ที่จะพาเราฝ่าหุบเขาแห่งความยากลำบากนั่นคือร่างกายของเราเองต่อให้ใจแกร่งแค่ไหนหากร่างกายพังทุกอย่างก็จบในโลกที่กำลังจะมาถึง โรงพยาบาลอาจไม่ใช่ที่พึ่งที่เข้าถึงได้ง่ายหมอที่ดีที่สุดจึงต้องเป็นตัวคุณเองคุณต้องขายทิ้งนิสัยการกินการอยู่ที่บ่อนทำลายสุขภาพ ฝึกให้ร่างกายคุ้นเคยกับความลำบากเรียนรู้การพึ่งพาตนเองและศึกษาสมุนไพรใกล้ตัวให้เป็นสุดท้ายคือการลับคม อาวุธประจำกายซึ่งไม่ใช่อาวุธทำร้ายใคร แต่คือทักษะฝีมือที่เลี้ยงชีวิตได้ในโลกหลังวิกฤตคนที่ทำเป็นจะอยู่รอดโลกจะถอยกลับสู่ความจริงปัจจัยสี่จะสำคัญกว่าสิ่งลวงตาทักษะเกษตรทักษะช่าง การถนอมอาหารและการทำงานด้วยมือจะกลับมามีคุณค่าอีกครั้งเพราะการทำงานด้วยมือไม่ใช่ความลำบากแต่มันคืออิสรภาพที่แท้จริง การลงมือทำงานด้วยสองมือของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเลื่อยไม้ขุดดิน ทำอาหารหรือซ่อมแซมสิ่งเล็กๆรอบบ้าน แท้จริงแล้วคือการปฏิบัติธรรมรูปแบบหนึ่งอย่างลึกซึ้งในขณะที่เราจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของร่างกายจิตใจจะค่อยๆรวมเป็นหนึ่ง ความฟุ้งซ่านที่เคยรุมเร้าจะค่อยๆจางหายและเมื่อผลงานตรงหน้าสำเร็จลงความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในใจจะเป็นความสุขที่เงินไม่อาจซื้อได้ลองจินตนาการดูว่า ในวันที่ผู้คนตื่นตระหนกเพราะซูเปอร์มาร์เก็ตปิดแต่คุณกลับเดินเข้าไปในสวนหลังบ้านเก็บผักสดมาทำอาหารก่อไฟจากฟืนที่คุณเตรียมไว้เอง และนั่งกินข้าวพร้อมหน้าครอบครัวด้วยความสงบสุขภาพนี้ไม่ใช่ความฝันอันเลื่อนลอยแต่มันจะกลายเป็นความจริงสำหรับคนที่เตรียมตัวมาอย่างเข้าใจและไม่ประมาท เมื่อเดินทางมาถึงจุดนี้เรากำลังเข้าสู่ชั้นในสุดของจิตใจหลังจากเตรียมเสบียงภายนอกและฝึกฝนทักษะต่างๆแล้ว ตอนนี้ผมอยากชวนคุณวางเครื่องมือทุกชิ้นลง แล้วหันกลับมามองความจริงข้อหนึ่งที่มนุษย์พยายามหลีกหนีมาตลอดชีวิตไม่ว่าเราจะวิ่งหนีเร็วแค่ไหนสุดท้ายมันก็จะยืนรออยู่ที่ปลายทางเสมอ นั่นคือความตายและความพลัดพรากเหตุผลที่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ในช่วงเวลาใกล้เส้นตายก็เพราะความกลัวตายคือรากเหง้าของความกลัวทั้งปวง เป็นบ่อเกิดของความตื่นตระหนกความเห็นแก่ตัวและความอ่อนแอ หากคุณยังไม่สามารถจัดการกับความกลัวนี้ได้ต่อให้มีที่หลบภัยแข็งแกร่งเพียงใด เมื่อวินาทีวิกฤตมาถึงใจของคุณจะเป็นอัมพาตตัดสินใจผิดพลาดและตายทั้งที่ยังหายใจอยู่เพราะความกลัวจะกัดกินสติจนหมดสิ้นการขายทิ้งความกลัวตาย ไม่ได้หมายถึงการประมาทชีวิตแต่คือการยอมรับความจริงอย่างกล้าหาญว่าความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็นเหมือนเงาที่เดินเคียงข้างเราไปทุกที่ การระลึกถึงความตายเช่นนี้เรียกว่ามรณานุสติลองหลับตาแล้วจินตนาการดูว่า หากคืนนี้คือคืนสุดท้ายที่คุณจะได้หายใจ พรุ่งนี้เช้าดวงอาทิตย์จะยังขึ้นเหมือนเดิม แต่จะไม่มีคุณตื่นขึ้นมารับแสงนั้นอีกแล้วทรัพย์สินทั้งหมด จะกลายเป็นของคนอื่นทันทีหากคุณเห็นภาพนี้ได้ชัดเจน คุณจะพบความจริงที่น่าอัศจรรย์คือความรู้สึกเบาสบายอย่างประหลาดเมื่อยอมรับว่าสักวันหนึ่งเราต้องตายภาระหนักอึ้งในใจจะหล่นหายความโกรธแค้นจะดูไร้สาระ ความอยากได้ฟุ่มเฟือยจะกลายเป็นเรื่องตลกและความกังวลว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไรจะค่อยๆสลายเหลือเพียงคุณค่าของปัจจุบันขณะตรงหน้า เมื่อก้าวข้ามความกลัวตายได้คุณจะพบกับพลังอีกชนิดหนึ่งที่ซ่อนอยู่นั่นคืออุเบกขาหรือความวางใจเป็นกลางที่เปี่ยมด้วยปัญญาอุเบกขาไม่ใช่การเมินเฉยต่อโลก แต่คือการมีใจที่นิ่งพอจะมองทุกสิ่งอย่างชัดเจนเปรียบเหมือนหมอผ่าตัดที่มีเมตตาเต็มหัวใจแต่ต้องมีจิตที่นิ่งสนิทมือไม่สั่น เพื่อให้สติปัญญาทำงานได้เต็มที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โลกอาจเปรียบเสมือนห้องฉุกเฉินขนาดใหญ่ข่าวร้ายและความผันผวนจะถาโถมเข้ามาไม่หยุด หากไม่มีเกราะที่ชื่อว่าอุเบกขาใจของคุณจะเหวี่ยงไปมาเหมือนลูกตุ้มเสียพลังชีวิตไปกับอารมณ์จนหมดแรงก่อนที่วิกฤตจะจบ การฝึกอุเบกขาคือการฝึกถอยออกมาเป็นผู้ดูแทนที่จะกระโจนเข้าไปเป็นผู้เล่นในทุกเรื่องเมื่อปัญหาเกิดขึ้นแทนที่จะตื่นตระหนกให้มองด้วยสายตาที่กว้างขึ้น เห็นเหตุเห็นปัจจัยและทางออกที่ซ่อนอยู่ความนิ่งสงบคือยุทธวิธีของผู้ชนะในทุกสนามรบจงฝึกใจให้เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของพายุรอบข้างอาจพังพินาศ แต่ตรงจุดศูนย์กลางนั้นเงียบสงบและปลอดภัยหน้าที่ของคุณคือพาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นและรักษาใจ ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คนรอบข้างได้พิงพัก การเดินทางทั้งหมดนี้ไม่ใช่จุดจบแต่คือรุ่งอรุณของยุคใหม่โลก หลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้กำลังจะแตกสลายแต่กำลังผลัดผิวเข้าสู่ฤดูกาลใหม่วิกฤตคือกระบวนการคัดสรร ผู้ที่ยึดติดกับโลกเก่าจะถูกทิ้งไว้ส่วนผู้ที่ปรับตัวได้จะกลายเป็นผู้บุกเบิกนิยามของความรวยจะถูกเขียนใหม่คนที่มีทรัพย์ทางโลกอาจล้ม แต่ผู้ที่มีอริยทรัพย์คือศรัทธาศีลความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อผลของกรรมการให้และปัญญาจะเป็นผู้มั่งคั่งที่แท้จริง ชีวิตใหม่ของคุณจะเป็นชีวิตที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังความสุขจะไม่เกิดจากการเสพแต่เกิดจากการสัมผัสความจริงครอบครัวจะกลับมาแน่นแฟ้น ชุมชนจะกลับมาเกื้อกูลกันบทสรุปนี้จึงไม่ใช่ตอนจบแต่คือจุดเริ่มต้นผมขอฝากภารกิจสุดท้ายไว้อย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้จัดการชีวิต เก็บขยะทั้งในบ้านและในใจปลดโซ่ตรวนแห่งความค้างคาและก้าวออกจากความสบายผมเชื่อมั่นในศักยภาพความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อของสถานการณ์แต่เกิดมาเพื่อเป็นแสงสว่างในยามที่โลกมืดมิดเมื่อคุณรอดแล้วอย่าลืมยื่นมือช่วยคนข้างหลังเมื่อคุณสว่างแล้ว อย่าลืมแบ่งปันแสงไฟเพราะเราทุกคนคือเพื่อนร่วมทางในวัฏสงสารเดียวกันขอให้เรื่องเล่านี้เป็นระฆังปลุกใจเป็นแผนที่ และเป็นเพื่อนที่คอยเดินเคียงข้างคุณเสมอจงออกไปใช้ชีวิตอย่างผู้ตื่นและสร้างตำนานบทใหม่ของคุณเองด้วยหัวใจที่เปี่ยมเมตตาครับ